การรอดพ้นจากโทษทัณฑ์ของความผิดบาปเนี่ยนะครับไม่ใช่รางวัลที่พระเจ้ามอบให้กับลูกศิษย์ของพระองค์ แต่การรอดพ้นนี้เป็นของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับลูกแท้ๆของพระองค์ครับ เราคือลูกของพระเจ้าไม่ใช่แค่ลูกศิษย์ของพระองค์
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมโรมบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ด้วยกันครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่า ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำ
โรมบทที่ 4 ข้อ 1 ถึง 8
ถ้าอย่างนั้นเราจะว่าอย่างไรในเรื่องอับราฮัมบรรพบุรุษของเราตามสายโลหิต ถ้าอับราฮัมถูกชำระให้ชอบธรรมโดยการประพฤติ ท่านก็มีทางที่จะอวดได้ แต่ไม่ใช่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า พระคัมภีร์ว่าอย่างไร ก็ว่าอับราฮัมเชื่อพระเจ้า และพระองค์ทรงถือว่าท่านเป็นคนชอบธรรม ส่วนคนที่ทำงานก็ไม่ถือว่าค่าจ้างที่ได้นั้นเป็นบำเหน็จ แต่ถือว่าเป็นค่าแรงของงานที่ได้ทำ ส่วนคนที่ไม่ได้อาศัยการประพฤติ แต่ได้เชื่อในพระองค์ ผู้ทรงให้คนอธรรมเป็นคนชอบธรรมได้ เพราะความเชื่อของคนนั้น พระเจ้าทรงถือว่าเป็นความชอบธรรม ดังที่ดาวิดได้กล่าวถึง ความสุขของคนที่พระเจ้าได้ทรงให้เป็นคนชอบธรรม โดยไม่อาศัยการประพฤติว่า คนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยกการอาธรรมของเขาแล้ว และพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนบาปของเขาแล้วก็เป็นสุข บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข
ครับจากพระธรรมที่เราได้อ่านในวันนี้ครับเราก็พบว่าอัครทูตเปาโลได้ยกตัวอย่างบุคคล2บุคคลในพระคัมภีร์ ที่มีชีวิตเกี่ยวโยงกับธรรมบัญญัติใน2มิติ มิติที่1ครับอับราฮัมมีชีวิตอยู่ก่อนธรรมบัญญัตินะครับนะเราก็พบว่าอับราฮัมเนี่ยไม่ได้รับความรอดผ่านทางการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะท่านไม่มีธรรมบัญญัติจะให้ประพฤติตามฮะท่านเกิดก่อนที่จะมีธรรมบัญญัติในถึง400ปีดังนั้นท่านจะไปเอาธรรมบัญญัติที่ไหนมาประพฤติตามอันนี้เป็นสิ่งที่เห็นชัดแน่ๆอยู่แล้วว่าท่านจึงไม่ได้รอดพ้นผ่านทางการทำตามธรรมบัญญัติแน่ๆคราวนี้พอพูดถึงนี้จบปั๊บเนี่ยอาจารย์เปาโลก็พูดต่อไปครับว่าบอกว่าคนยิวเองก็ต้องคิดอย่างนี้ด้วยว่าถ้าคนยิวถือว่าอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษและภูมิใจในความรอดที่ตนได้รับเช่นเดียวกับที่อับราฮัมได้รับ เป็นความรอดเดียวกันใช่ไหมครับพวกเขาก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความรอดนี้มาจากความเชื่อพึ่งในพระเมตตาของพระเจ้าเหมือนที่อับราฮัมรอดผ่านทางการเชื่อพึ่งในพระเมตตาของพระเจ้าไม่ได้เกิดจากการประพฤติตามธรรมบัญญัติของอับราฮัมแล้วก็จะไม่เกิดจากการประพฤติตามบัญญัติของพวกเขาด้วยเช่นกัน อับราฮัมรอดพ้นจากความผิดบาปได้อย่างไรยิวทุกคนก็รอดพ้นจากความผิดบาปได้อย่างนั้นเช่นกันเขาจะใหญ่กว่าอับราฮัมบรรพบุรุษของเขาหรือไม่ได้เขาจะมาบอกว่าอับราฮัมรอดโดยไม่ต้องทำตามธรรมบัญญัติแต่เขาจะรอดโดยทำตามบัญญัติอย่างนั้นหรือแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเขาจะเป็นลูกหลานอับราฮัมทางความเชื่อได้อย่างไรใช่ไหมครับอันนี้คือ ข้อถกเถียงที่อัครทูตเปาโลยกขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าแม้แต่คนยิวที่มีชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมบัญญัติก็ไม่ได้รอดโดยธรรมบัญญัติแต่มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นยิวหรือเป็นชาวต่างชาติเนี่ยต่างได้รับความรอดผ่านทางพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าเท่านั้น เป็นการเชื่อพึ่งในพระคุณของพระองค์ล้วนๆนะครับอับราฮัมไม่ได้รับความรอดเนี่ยเป็นค่าตอบแทนในการกระทำตามธรรมบัญญัติ แต่ความรอดของท่านเนี่ยเป็นของขวัญที่มอบให้กับท่านโดยไม่เกี่ยวกับการกระทำเลย อีกครั้งหนึ่งคำถามก็คือว่าถ้าแบบนี้แสดงว่าอับราฮัม ก็ไม่ต้องคิดจะทำอะไรดีๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับธรรมชาติใหม่ หรือความรอดที่อยู่ในชีวิตของอับราฮัมเนี่ยจะทำให้อับราฮัมอยากทำดีครับ พี่น้องครับถ้าใครสักคนนึงนะ คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมาเชื่อพระเจ้าเพื่อจะได้ไม่ต้องทำดีอีกต่อไปแต่ยังเข้าสวรรค์ได้เนี่ย อันนี้โทษทัณฑ์ของเขาจะหนักกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะว่าเขาจะเพิ่มโทษทัณฑ์ให้กับตัวเองผ่านทางการทำความบาปมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับและไม่ได้รับการให้อภัยด้วยเพราะเขายังไม่ได้เชื่ออย่างแท้จริง ถ้าพี่น้องเชื่อพระเจ้าอย่างนี้อยู่นะฮะยุ่งแน่เลย ยังแสดงว่าเรายังไม่ได้เกิดใหม่แต่คิดไปเอง ว่าเกิดใหม่แล้ว แสดงว่าเราคิดจะมาเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้า ไม่ได้คิดจะมาเป็นลูกแท้ๆของพระองค์ ลูกแท้ๆกับลูกศิษย์เนี่ยต่างกันนะฮะ คือถ้าเป็นลูกแท้ๆเนี่ย เราจะคำนึงถึงความรู้สึกของผู้ให้กำเนิดฮะ ธรรมชาติของลูกแท้ๆเนี่ยอยากจะเห็น คนที่ให้กำเนิดเราเนี่ยภูมิใจในตัวเรา ตามหลักจิตวิทยานะครับคนจำนวนมากเนี่ยมีแผลในจิตใจมีแผลในชีวิตเนี่ยเพราะเขาไม่ได้รับการยอมรับจากผู้ให้กำเนิดเขาและสิ่งนั้นเนี่ยมันคือเขาจะแสวงหาอย่างมากเลยอะในการที่จะทำให้ผู้ให้กำเนิดเนี่ยยอมรับแล้วก็พึงพอใจในตัวเขา เพราะนั่นคือธรรมชาติของการเป็นผู้ที่กำเนิดในครอบครัวนั้น พี่น้องมีธรรมชาตินี้ไหมครับมีธรรมชาติของการอยากเห็นพระเจ้าภูมิใจในตัวพี่น้องไหมครับ ถ้ามีขอบคุณพระเจ้าแสดงว่าคุณเป็นลูกแท้ของพระเจ้าลูกแท้ของพระเจ้าไม่จำเป็นจะต้องมาอ่านแมนนวลหรือว่าคู่มือการเป็นลูกมันไม่มีหรอกครับคู่มือการเป็นลูกเคยมีไหมบ้านไหนครอบครัวไหนที่บอกว่า ลูกอ่ะถ้าลูกจะเป็นลูกของพ่อต่อไปของแม่ต่อไปนะนี่เป็นคู่มือการเป็นลูกเอาไปอ่านซะแล้วทำตามให้ครบมันไม่มีครับแล้วเรารู้ได้ไงครับว่าอะไรคือสิ่งที่ ดีในครอบครัวของเรา คือเราสังเกตครับว่าพ่อแม่เรามีแนวคิดอย่างไรพ่อแม่เรามีวิถีชีวิตอย่างไรพ่อแม่เรามีค่านิยมอย่างไรและเราก็ดำเนินตามค่านิยมนั้นวิถีชีวิตนั้นแนวคิดนั้น ด้วยความรักที่มีต่อผู้ให้กำเนิดเราจึงมีชีวิตดำเนินรอยตามผู้ให้กำเนิดของเราไม่ต้องมีธรรมบัญญัติของครอบครัวไม่ต้องมีแมนนวลมาบอกเราคู่มือมาบอกเราว่าจะเป็นลูกที่ดีได้อย่างไรแต่เราเป็นลูกที่ดีได้โดยความสัมพันธ์ใจส่งถึงใจอ่ะแล้วเราก็ทำตามในสิ่งที่เรารักเขาอย่างไรเราก็ทำในสิ่งที่ทำให้เขา happy อย่างนั้นอ่ะฉันใดก็ฉันนั้นถ้าคุณเป็นลูกแท้ของพระเจ้านะคุณจะสังเกตว่าพระเจ้าอยากจะ ให้คุณมีชีวิตอย่างไรและคุณก็ มีชีวิตสอดคล้องกับความคาดหวังของพระเจ้านั่นนะครับคือสิ่งที่พิสูจน์ฮะว่าเราเป็นลูกของใครสักคนหนึ่งรวมถึงการเป็นลูกพระเจ้าด้วยจริงไหมครับพี่น้องนั่นคือชีวิตของอับราฮัมครับรอดโดยความเชื่อไม่ต้องมีธรรมบัญญัติมาบอกว่าต้องทำอะไรเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องและดีด้วยการ สังเกตว่าพระเจ้ามีค่านิยมอย่างไรมีวิถีชีวิตอย่างไร มีความคาดหวังอย่างไรต่อชีวิตของเขาและเขาก็ดำเนินชีวิตตามนั้น บุคคลที่สองครับพี่น้องก็คือกษัตริย์ดาวิดครับเพราะว่า กษัตริย์ดาวิดเนี่ยครับเป็นคนที่คนยิวเนี่ยชื่นชมในชีวิตของเขามากและอยากจะเจริญรอยตามชีวิตของกษัตริย์ดาวิดกษัตริย์ดาวิดนะครับมีชีวิตอยู่หลังจากยุคของโมเสสครับอยู่หลังจากยุคของโมเสสเนี่ยประมาณ500ปีนะครับหรือประมาณ 1,000 ปีก่อนที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิดอยู่ราวๆนี้นะครับเราก็พบว่าแม้แต่กษัตริย์ดาวิดซึ่งมีชีวิตอยู่ภายหลัง ยุคโมเสสนั่นหมายความว่าเขาอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติแล้วใช่ไหมครับ แต่ความรอดของเขาก็ไม่ได้มาจากการทำตามบัญญัติอยู่ดีครับกษัตริย์ดาวิดได้บันทึกว่า คนทั้งหลายซึ่งพระเจ้าทรงยก การอาธรรมของเขาแล้วและพระเจ้าทรงกลบเกลื่อนความบาปของเขาแล้วก็เป็นสุข บุคคลที่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข อันนี้เป็นสิ่งที่ดาวิดบันทึกไว้ไม่ได้บันทึกบอกว่าคนที่ทำตามธรรมบัญญัติครบถ้วนก็เป็นสุข แต่บันทึกว่าคนที่พระเจ้าทรงอภัยโทษบาปให้วงเล็บคนที่ได้รับพระคุณจากพระเจ้าเนี่ยก็เป็นสุขเป็นสุขแปลว่ามีสันติสุขแล้วก็ได้รับความรอดฮะนั่นคือ keyword ของคำว่าเป็นสุขในเวลานี้ กษัตริย์ดาวิดก็ประกาศว่าต่อให้ข้าพเจ้าจะอยู่ใต้ธรรมบัญญัติแต่ความรอดของข้าพเจ้าก็มาจากพระคุณของพระเจ้าอยู่ดีไม่ได้เกิดจากการทำตามธรรมบัญญัติเพราะว่าแม้แต่กษัตริย์ดาวิด ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วนไม่ต้องยกตัวอย่างนะครับพี่น้องคงจะรู้ดีว่าดาวิดผิดพลาดอะไรเรื่องไหนมาบ้างร้ายแรงหลายเรื่อง นะครับแต่ว่าเขาก็รอดโดยการที่พระเจ้าทรงเมตตาเขาและเขาไม่ได้มีธรรมบัญญัติเพื่อจะทำตามแล้วก็ได้รับความรอดแต่เขามีธรรมบัญญัติเพื่อจะรู้ว่าควรจะกลับใจ จากสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องเพื่อให้มีชีวิตสอดคล้องกับสถานะแห่งการเป็นลูกของพระเจ้า ธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้ช่วยให้เรารอดแต่ธรรมบัญญัติมีไว้เพื่อให้เรารู้ว่ารอดแล้วควรจะมีชีวิตอย่างไรเพื่อให้สอดคล้องกับความรอดของเรา ธรรมบัญญัติช่วยให้เรารู้ว่าเราจะสำแดงความรักต่อพระเจ้าอย่างไรผ่านทางการ ทำตามความคาดหวังที่พระองค์ทรงมีให้กับชีวิตของเรานี้ครับดังนั้นไม่ว่าเราจะเป็นคนยิวที่นับถือและอับราฮัมทั้งดาวิดหรือเราจะเป็นคนต่างชาติที่อาจจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องอับราฮัมมาก่อนหรือไม่ได้รู้จักดาวิดมาก่อนเราก็อยู่ในสภาพเดียวกันคือได้รับความรอดผ่านทางพระคุณของพระเจ้าไม่เกี่ยวว่าเราจะรู้จักธรรมบัญญัตินั้นมากน้อยแค่ไหน ธรรมบัญญัติ ควรจะเป็นสิ่งที่เพียงแค่บอกให้เรารู้ว่าบรรทัดฐานที่เหมาะสมคืออะไรไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราได้รับความรอด ธรรมบัญญัติคือศาสนาศาสนาไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราได้รับความรอดศาสนามีไว้เพื่อจะบอกมนุษย์ให้รู้ว่า 1. มนุษย์พลาดและหล่นจากบรรทัดฐานมากเพียงไร 2. ถ้าเชื่อพระเจ้าแล้วไม่ต้องทิ้ง คำสอนที่ดีของธรรมบัญญัติ ดำเนินตามคำสอนนั้นแต่ให้รู้ตัวว่าไม่ได้ดำเนินตามเพื่อได้รับความรอดแต่ดำเนินตามเพื่อให้สมกับที่รับความรอด คนไทยเนี่ยไม่ได้ทำตามกฎหมายไทยเพื่อรักษาความเป็นคนไทยไว้รักษาสัญชาติไทยไว้แต่คนสัญชาติไทยทำตามกฎหมายไทยเพราะมันเหมาะสมต่อคนที่เป็นสัญชาติไทยควรจะทำตาม ฉันใดก็ฉันนั้นครับพี่น้อง พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับธรรมบัญญัติทุกข้อที่พระองค์ได้ทรงโปรด บันทึกไว้เป็นธรรมบัญญัติที่ดีและสอนชีวิตของพวกข้าพระองค์ให้มีชีวิตที่สอดคล้องกับความคาดหวังของพระองค์ และขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ก็รับรู้ด้วยว่า ข้าพระองค์ไม่ได้รอดเพราะการทำตามนั้นแต่ข้าพระองค์รอดเพราะพระเมตตาของพระองค์ ขอทรงเสริมกำลังพวกข้าพระองค์ให้สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับความรอดของพวกข้าพระองค์ ในทางของพระองค์แล้วก็จะทำให้พระองค์มีความสุขผ่านทางการตอบสนองต่อธรรมบัญญัติของพระองค์นั้นในฐานะลูกของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับวันนี้เมื่อพี่น้องได้รับความรอดแล้วพี่น้องตั้งใจจะตอบสนองต่อความรอดนี้อย่างไรบ้างครับ ความปรารถนาในการตอบสนองต่อความรอดของพี่น้องเนี่ยนะครับคือสิ่งยืนยันว่าความรอดของพี่น้องเป็นความรอดที่แท้จริงครับพิมพ์เข้ามาด้วยกันนะครับว่าเราอยากจะตอบสนองต่อความรอดที่เราได้รับจากพระเจ้าอย่างไรบ้างอยากจะปรนนิบัติรับใช้พระองค์อย่างไรบ้างหรือทำสิ่งดีใดเพื่อจะตอบสนองความรอดนี้บ้างครับครับพี่น้องครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ออกไปให้กับคนมากมายทั้งในประเทศไทยและจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกเราทำได้จริงๆแล้วนะครับในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube เองหรือว่า Facebook ก็ตามแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆทางโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกหลายช่องทางที่ทาง CGN เนี่ยก็มีคอนเทนต์ดีๆแบ่งออกไปให้กับคนมากมายเหล่านั้นนะครับนอกจากนั้นพี่น้องสามารถที่จะมีส่วนร่วมนะครับในการถวายทรัพย์เพื่อที่จะสนับสนุนการดำเนินงานและอย่าลืมที่จะอธิษฐานเผื่อพวกเราด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านที่รับชมและก็พี่น้องที่มีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์สนับสนุนภารกิจครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN thai ขอบคุณครับ